คือเรามองว่าจริงแล้วกีฬาเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างเมืองให้เป็นเมืองที่มีสุขภาพดีแล้วก็เป็นมหานครแห่งการกีฬาครับแล้ววันนี้เลยก็ก็เลยมาเรียนเยี่ยมชมสมาคมเทควันโดมาขอความรู้ฮะและคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เอาไปเป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนได้แล้วก็มาดูนักกีฬาผมคิดว่ามันมีหลายมิติที่ที่ดีมากนะฮะ คือนอกเหนือจากสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องระเบียบวินัยก็เป็นเรื่องสำคัญ ว่านักกีฬามีระเบียบวินัยแล้วผมว่าความสำเร็จในชีวิตที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยเยาวชนหรือว่าคนทุกคนต้องมีระเบียบวินัยถึงจะถึงก้าวถึงความฝันได้ แล้วผมว่าอันนี้คือตัวอย่างที่ดีเลยแล้วก็อยากจะให้มี กีฬาผมว่าเทควันโดเป็นกีฬาที่ที่มีความนิยมนะเราสามารถกระจายทุกเขตกทมได้ไหมพื้นที่ใช้ไม่เยอะใช่ไหมในการฝึกอบรมเราจะมีโค้ชที่อาจจะสมาคมช่วยเทรนให้ได้ไหมแล้วก็ส่งโค้ชไปตามเขตต่างๆเสาร์อาทิตย์แทนที่เด็กจะไปเล่นเกมติดมือถืออยู่บ้าน พ่อแม่ส่งมาที่ศูนย์กีฬาใกล้ๆบ้านฝึกเทควันโดกันอาจจะมีแข่งระหว่างเขตแล้วก็ถ้าเกิดเจอดาวรุ่งที่มีความสามารถดีก็ส่งให้สมาคมต่ออาจจะคัดเลือกไปต่อส่วนที่เล่นเพื่อสุขภาพก็เป็นเด็กที่มีระเบียบวินัยต่อไปผมว่ามันก็มีประโยชน์ทั้งการเรียนการดำเนินชีวิตต่อและการการใช้เวลาให้มีค่างั้นเด็กเองก็มีที่ไปวันเสาร์อาทิตย์พ่อแม่ก็มีที่ที่ไว้ใจให้ให้เด็กๆมาใช้เวลาแล้วก็ดูแลสุขภาพผมว่ากรุงเทพขาดตรงนี้ครับขาดพื้นที่ที่มีคุณภาพขาดกิจกรรมที่มีคุณภาพที่เด็กมาสร้างสุขภาพทั้งร่างกายจิตใจสร้างระเบียบวินัยอันนี้แหละผมว่าเป็นการลงทุนไม่เยอะแต่ได้มูลค่ามหาศาล ครับ
อาจารย์อาจารย์มองมองกีฬาเทควันโดและกีฬาอื่นจะไปแบบ
ผมว่าได้เลยครับปิงปองก็ดีแต่เราผมคิดว่าถ้าเราเน้นกีฬาที่ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะอุปกรณ์ไม่ต้องแพงไม่ต้องเล่นเป็นทีมใหญ่ใช่ไหมสมมติเราบอกเราจะจัดทีมฟุตบอลเนี่ยบางทีเรื่องสนามก็มีปัญหาละในบางพื้นที่แต่ว่าอาจจะมีหลากหลายครับอาจจะมีแนวเช่นหนึ่งเขตหนึ่งกีฬาก็ได้เพื่อให้แต่ละเขตจะหาความเป็นเลิศในเขตตัวเองใช่ไหมถ้าอยู่ในเขตคลองเตยมีสนามฟุตบอลก็อาจจะมีทีมฟุตบอลที่เก่งพื้นที่ที่อาจจะอยู่ในกลางเมืองหน่อยพญาไทไม่มีพื้นที่มากก็อาจจะเนี่ยเล่นเทควันโดเล่นปิงปอง ก็อาจจะมีหลายนโยบายเช่นหนึ่งกีฬาหนึ่งเขตการแข่งขันระหว่างเขต พวกนี้ครับซึ่งผมว่ากทมทำได้เพราะกทมมีพื้นที่มากมีศูนย์กีฬาสามสิบห้าแห่ง มีศูนย์กีฬาสิบสี่แห่งมีศูนย์สร้างศูนย์ทุกวัยสามสิบห้าแห่ง มีศูนย์กีฬาญี่ปุ่นดินแดงหนึ่งแห่งโรงเรียนกีฬาสามแห่ง พวกนี้เป็นสมบัติที่เราสามารถเอามาพัฒนาได้ทันทีฮะแล้วผมว่าเชื่อว่ามันเป็นการลงทุนน้อยแต่ได้ผลเยอะ แล้วเราลงทุนมากมายไปแก่โครงการหลายหมื่นล้านอ่ะผมว่าเอาบางส่วนเนี่ยมาให้เยาวชน สร้างกีฬาสร้างคุณภาพชีวิตให้เขาและสุดท้ายเขาจะก้าวเป็นพลเมืองที่ มี ความพร้อมอ่ะในการดำเนินชีวิตซึ่งผมว่าเป็นการลงทุนที่เกินคุ้มและผมว่าต้นอย่างต้นแบบของสมาคมเทควันโดเห็นชัดเจนเลยว่า เขาปลูกฝังมา ยี่สิบ ปีมาท่านนายก แล้วก็ได้ผลสำเร็จที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนได้นอกจากนี้น้องนักกีฬาทั้งหลายเนี่ย ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในกรุงเทพได้นะถ้ามีโอกาสก็อาจจะเชิญน้องนักกีฬาคนนี้ไปแวะตามเขตไปเล่าเรื่องชีวิตตัวเองเรื่องการมีวินัยอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าจะสร้างมูลค่าอย่างมหาศาลเลยครับแล้วก็ผมว่าเชื่อว่ามันจะพลิกเรื่องเรื่องเยาวชนเรื่องอนาคตเรื่องระเบียบวินัยได้ครับ ครับผม
เมื่อกี้ได้เอ่อล่อเป้าให้น้องคนนี้แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
เฮ้ย ผมเขาแข็งแรงมากเลยนะผมแบบเออแล้วผมก็เตะขนาดผมเตะได้แบบนิดเดียวเองอะแต่ว่าน้องเขาเตะสูงแล้วก็เตะแรงมือสั่นเลยก็เห็นเลยว่าเขามีพลังทั้งดูตัวผอมนะ ผมว่ามันมาจากความฝึกซ้อมความตั้งใจที่ไม่ได้มาง่ายๆฮะผมว่าก็ชื่นชมครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนและหวังว่าจะเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนคนอื่นในกรุงเทพด้วยที่จะได้เอา แนวคิดนี้ไปว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแล้วก็ตั้งใจ ทำสิ่งที่ตัวเองตัวเองฝันครับ คือผมวิ่งอยู่ตลอดผมวิ่งผมก็จะวิ่งทุกเช้าเลยครับไปวิ่งสวนสาธารณะตอนนี้ก็วิ่งสวนลุมกับสวนเบญจกิติ
ความเก่งเนี่ยครับ ครับ ครับ
เชื่อมกันก็ประมาณวันละสิบสองกิโลอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ขี่จักรยานอยู่กับที่บางทีก็ไปขี่สุวรรณภูมิบ้าง
อืม
มันกีฬาที่ผมใช้จะเป็นกีฬาคนเดียวอ่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับใช้แล้วแบบไม่ต้องใช้ความคิดมากก็เหมือนกับนั่งสมาธิไปตอนออกกำลังกาย
อืม
ก็ทำให้ใจเราสบายขึ้นอะไรเงี้ยครับ